กินข้าวมีห้องเขาอยู่ แต่ว่าไม่รู้เพราะไม่เคยขึ้นไปดู
อืม
อย่างนี้ 2 เดือน สงสัยอย่าง
ถนนศรีสะเกษกันทรลักษ์ ตำบลหนองคก ตำบลหนองคก
ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมประสานมาแต่เช้าอีกทีนึง
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แจ้งพอไปเบื้องต้นแล้วแหละแต่เขาห้องตอนเช้า
ตอนนั้นพี่ยืนอยู่ตรงไหนพี่เห็นน่ะ
นั่งอยู่หน้านี่หน้าอยู่ป้อมยามนี่
อ๋อน้ำป้อมยาม
ใช่
แล้วได้ยินเสียงมันดังเหรอ
เสียงดังเลยวิ่งมาดูแล้วก็เลยไฟ
แล้วก็เห็นสะเก็ดไฟ
เกิดไฟขึ้น
อ๋อ
เลยบอกหัวหน้าว่าหัวหน้าหัวหน้าบริษัทเราไฟลุก แกก็วิ่งออกมาอยู่ด้านหลังผมอยู่ด้านหน้าข้างนี้อยู่ด้านหลัง
ตอนนั้นลุง
มันแตกเราอยู่ข้างล่างไง
ได้ยินเสียงเหรอ
ได้ยินเสียง
เสียงดัง
แป๊กแป๊กสองทีเองมันไม่ได้แตกแรงเท่าไหร่หรอกเหมือนกับไฟช็อตไง
แล้วก็
ไฟก็ลุกเลย
ลุกเลย เพราะว่ามันก็เลยโทรบอกหัวหน้าแกก็มาก็เลยว่าบอกไอ้ รถดับเพลิง รถดับเพลิงก็ไม่ติด ก็ให้พนักงานตรงนี้แหละที่เขาวิ่งผ่านไปไง เขาเลยเห็นไฟไหม้บริษัทแล้วก็จอดบอกว่าตามให้หน่อยตามให้หน่อยก็ไปตามแป๊บเดียวเองไม่ถึง10 นาทีนะเขาก็กลับ มาถึง แกไปข้างนอกก็ต้องรอรับแกให้เปิดประตูให้แกออกแกเข้ามาครับผม
ทราบเหตุตอน
ก็ เหตุตอนมันก็แตก สองฝั่งครับมันก็แตกไม่แรงหรอก
ทราบเหตุตอน 19 นาฬิกาเนาะ
เฮ้ย
เอาเชือกกั้นที่เกิดเหตุมากั้น แล้วก็งานจราจรประสานกับทีมรปภเขาก็พยายามอย่าให้คนเข้า เพราะเดี๋ยวมันจะเกิดอันตราย ตอนเช้ามาก็ออกเวรเนี่ยนัดกับพอถอเขาเรียบร้อย
ครับนั่นเรียบร้อยแล้วครับ
กี่โมงกี่อะไรก็มากันมาดูให้เรียบร้อย ก็ สารวัตรเวรใครวันนี้ นายตำรวจเวรผู้ใหญ่อ่ะ สารวัตรเวรนายผู้ใหญ่นายตำรวจผู้ใหญ่ด้วย นะ
ไปให้เราบุญธรรมเราบุญธรรมหรือเราแตกออกมา เราอ่ะ
มาช่วยกันดู